นัก อาอิมมะห์ญัรตะดีนได้ตรวจรายงานนะครับของกับอิหม่ามบุคอรีเขาบอกว่ามุฮัมมัดบินอิสฮากเนี่ยอิหม่ามอาลีบินมะดีนีกล่าวว่าหะดีซุฮูอินดีซอฮียะห์ หะดีษของใครของมุฮัมมัดบินอิสฮากถ้ารายงานจากยะกูบหรือจากใครก็ตามหน้าที่ฉันเนี่ยที่บอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อพระองค์ทรงนั่งบนบัลลังก์เนี่ยซอฮีฮ์อิหม่ามอาลีอัลมะดีนีได้บอกว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์สอง ท่านชอบอ่ะอันนี้เป็นอิหม่ามญัรตะดีนเหมือนกันนะพี่น้องวันนี้ผมบอกว่าอาจารย์จะไม่เป็นจะได้รับวิชาการอินชาอัลลอฮ์นะครับผมอยากวิชาการแบบอินชาอัลลอฮ์เต็มๆเลยให้เต็มๆนะครับ
ครับผมอินชาอัลลอฮ์
อิหม่ามชอบไอ้กอละชอบอ่ะ อิบนุอิสฮากอามีรุลมุอ์มินีนฟิลหะดีษมุฮัมมัดบินอิสฮากท่านอิหม่ามชอบะนะครับ ชอบะเป็นใครพี่น้องอิตบะตาบีนเขาบอกว่ามุฮัมมัดบินอิสฮากที่รายงานหะดีษทั้งหมดอ่ะแกเป็นอามีรุลมุอ์มินีนฟิลหะดีษเป็นบิดาบรมจารย์วิชาหะดีษเลย และอิหม่ามบัยฮะกีจะไปตอบโต้แกได้ไงว่าแกรายงานจากคนนั้นคนนี้ นี่นักการยอมรับก็ไอ้บอลว่าฮุสดู เชื่อได้ นะครับอิหม่ามชอบบอกสดูก็ไอ้อาลีบินมะดีนีไอดอนลัมอาจิบละฮูซิวาหะดีษมุนกะรัย อิหม่ามอาลีบินมะดีนีกล่าวย้อนไปว่าถ้าอิหม่ามมุฮัมมัดบินอิสฮากรายงานหะดีษมันมีสองหะดีษเท่านั้นในโลกนี้ทั้งหมดของแกนะฉันเจอหะดีษอยู่ยออีฟสองอันนะไม่เกี่ยวเรื่องนี้นะไม่เกี่ยวว่าทันทีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่งประทับไม่เกี่ยวนะเป็นหะดีษอื่น นี่ไม่เป็นการเพียงพอในการยอมรับหรือท่านพี่น้องมาดูท่านพี่น้องผมจะให้ดูแบบพวกเราดูกันแบบจะๆนะครับท่านพี่น้อง อิหม่ามคอตีบอัลบักดาดี อัลอัชอารี ท่านพี่น้องคอตีบบักดาดีอัลอัชอารีได้บอกไว้ในหนังสือ ตารีคบักดาเกี่ยวกับมุฮัมมัดอิสฮากที่รายงานเกี่ยวกับการที่ว่าญะลาซะร็อบบุลอาลามีนอัลลอฮ์นั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ยอิหม่ามคอตีบบักดาดีบอกว่า นะครับมุฮัมมัดอิสฮากอามีรุลมุอ์มินีน อามีรุลมุอ์มินีนฟิลหะดีษเป็นปรมาครูเรื่องวิชาหะดีษ และอิหม่ามบัยฮะกีจะไปตอบโต้ได้ไงกี่คนแล้วนะพี่น้องอบูดาวูดกีตาบซุนนะห์อิบนุอบีอาซิมผ่านไปแล้วพี่น้องเอามาดูอิหม่ามใหญ่ของเรา อันนี้อามีรุลมุอ์มินีนของแท้แท้แบบแท้ไม่รู้จะว่าแท้ยังไง อิหม่ามบุคอรีตารีคุลกะบีรท่านพี่น้อง ตารีคุลกะบีร นะครับอิหม่ามบุคอรีบอกว่ามุฮัมมัดอิบนุอิสฮากเมาลากัยส์บิน มุฮรามะอัลกุรชีมะดีนีมาจากตระกูลกุเรชด้วยนะครับ กุนยะตุอบูบักรนะครับกุนยะตุอบูบักรและอิหม่ามบุคอรีบอกว่าฉันก็ตามท่านอิหม่ามอาลีบินมะดีนีนั่นแหละว่าเขาเป็นอามีรุลมุอ์มินีนในหะดีษ เป็นบรมครูในวิชาหะดีษ อาชารีบอกไปแล้วนะว่าหะดีษต้นนี้รับรองได้นะครับอิหม่ามบุคอรีก็บอกแล้วว่ามีการนั่งการประทับของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนบัลลังก์ฉะนั้นนะพี่น้องถ้าตรงนี้เราช่วยกันคิดนิดหนึ่งนะครับเราจะเห็นภาพผมจะบอกนะเคล็ดของอาชารีเนี่ยเคล็ดของกลุ่มอาชารีคือเขาจะบอกว่า อย่าไปเปรียบเทียบอัลเลาะห์เลยเพราะอะไรเพราะเขาเปรียบเทียบอยู่แล้ว เขามาบอกเรานะไอ้พวกมุชับบิฮีนไอ้พวกเนี่ยพวกเป็นไล่เปรียบเทียบอัลเลาะห์เอาอัลเลาะห์เหมือนคนนั้นเหมือนคนนี้แต่พวกเขาเป็นคนเปรียบเทียบ เรารู้ได้จากตรงไหน ฟังนะพอสลัฟไล่เกมนะบรรดาสลัฟไล่เกมว่าพวกอาชารีเนี่ย ชอบเปรียบเทียบว่าอัลเลาะห์พอนึกถึงอัลเลาะห์เอออย่าไปว่าอัลเลาะห์เป็นนั่งบัลลังก์เลยเหมือนมนุษย์พระเจ้ามีตูดเหรอ เห็นไหมเปรียบหรือยังผมถามเขาเคยเห็นอัลเลาะห์แล้วเขาพูดอย่างเงี้ย ก็อัลเลาะห์ทุกเรายืนยันเองเพื่ออะไรนะพี่น้องเป้าหมายสุดท้ายเขาจะบอกว่าไงเขาจะเอาสลัฟมายืนยันเขาบอกว่านี่อิหม่ามบุคอรีอิหม่ามยะฮยาซุฟยานซาอุดีเอาคนนั้นอิหม่ามติรมิดีเนี่ยเขาบอกว่าอามิรูฮากามาจาปล่อยไปตามนั้นนี่เขายังมีตัฟซีรเพื่ออะไรนะน้องรู้เปล่าเขาจะได้ตัฟซีรเองไงฉะนั้นแล้วคำว่ายะดุนอารีฟีนจึงแปลว่าในเว็บไซต์นะครับพี่น้องอย่ามาให้ดูก็ได้ อารีฟีนจึงแปลว่ามือนั่นน่ะนะจะมาใช้แปลว่าอวัยวะที่มีอะไรมีเนื้อหนังมังสานะครับมีเนื้อหนังมังสามีอันนั้นนี้เขาบอกว่าอย่างนี้แต่ในที่สุดเขาแปลว่าอะไรรู้ป่ะเนี่ยอาจารย์พี่อาจารย์ เขาแปลว่าฉะนั้นเราต้องให้ความหมายคำว่ามือเนี่ยต้องแปลว่าอะไรนะน้อง พลังหรืออำนาจ พลังหรืออำนาจ ตรงนี้อิบนุฮะญัรอุลามะที่เรายอมรับทั้งสองนะ อุลามะที่เรายอมรับทั้งสองนะอิบนุฮะญัรนะอิบนุฮะญัรถามมาเลยฟัตุลบารีว่าไงพี่น้องถามว่าอ้าวไหนลองบอกฉันสิถ้าพวกท่านแปลว่ามือนะมันแปลว่าพลังแปลว่าอำนาจ บิยาดิฮิลอุครอ อัลมีซาน เปิดดูนะครับทุกบาลีก็ได้ บิยาดิฮิลอุครออัลมีซานในมือข้างหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันมีอัลมีซานมีตาชั่งอยู่ เอาทีนี้อาจารย์จะแปลว่าไงถ้าแปลว่าอำนาจในอำนาจข้างหนึ่งของอัลลอฮ์มันมีตาชั่งโอ้พังเลยอัล อะไรอำนาจข้างหนึ่งของเรามันมีตาช่าง ภาษาอะไรไม่มีน้องนะคำเขมรก็ยังไม่พูดทำไมไม่พูดนะ อย่าว่าภาษาไทยเราเลย ฉะนั้นแล้วเขาจะแปลอยู่ตลอดเวลาว่ามือเนี่ยแปลว่าอำนาจแปลว่าพลังซึ่งอาจารย์ให้ยิ่งให้ความหมาย นะครับบอกว่ารายงานเรื่องมืออย่างเดียวนะเขมรพม่าแจ๊จีนลาวอะไรบอกหมดมันก็ทุกภาษาก็แปลเนี่ยวันนี้นายกปูเสด็จไปตรงนั้นเขาได้ยื่นมือนายกปูยื่นมือไปอย่างนี้ ไม่ใช่ ให้ความช่วยเหลือนี่ไงมันมีความหมายอย่างเงี้ยแต่กับอัลลอฮ์อย่าไปยุ่งนี่อย่าไปยุ่งกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้ายุ่งแล้วมันพังอิบนุฮะญัรถึงบอกว่าไหนลองแปลที่บียะดีอุครออัลมีซาน ในภาคของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาข้างหนึ่งมันมีซานมีซานมีตาช่างอยู่เราจะแปลไง บัลยะดาฮูมับซูตะตัน ภาคของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาข้างหนึ่งเนี่ยไอ้ภาคของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันมีอะไรทั้งสองภาคเนี่ยอะไรมับซูตะตันมันแผ่กว้างใหญ่ไพศาล แผ่กว้างใหญ่ไพศาล นะครับ เมื่อแปลอย่างนี้นะครับพี่น้องถ้าแปลตามอัชอารีอัชอารีบอกว่าไงบียะดีฮิ บัลยะดาฮูมับซูตะตันไอ้คุตรตันในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอำนาจทั้งสองอาจารย์ในฟี อำนาจอันที่หนึ่งมันอยู่จังหวัดไหน บอกผมหน่อยสิ อำนาจอันที่หนึ่งมันอยู่ลำลูกกา หรือว่าอยู่ตรงข้ามมัสยิดอัลอักซอ
ท่านว่าเอง ผมไม่เคยว่าท่านว่าเอง
ฉะนั้นแล้วเนี่ยบรรดาอัชอารีทั้งหลายเนี่ยจึงให้ความหมายที่โมเมเขาเรียกว่าจับอะไรจับคอบาอิสจับของชั่วของเหม็นของเน่าโยนใส่สลัฟ
ท่านสมมุติเอง
บอกว่าสลัฟไม่ได้แปล นะครับ จับของเหลวของไหลเนี่ยโยนใส่สลัฟสลัฟไม่ได้ให้ความหมายสลัฟไม่ได้แปลอย่างนี้นะพี่น้องวันละ วันละวันละสามครั้งผมสาบานได้รับรองได้ นะครับสลัฟไม่ให้ความหมายเหมือนที่พวกอัชอารีได้ไว้จึงแปลว่าอำนาจเพราะอะไรเขาบอกว่าเพื่อเป็นการหลบการให้ความหมายมั่วกับเรื่องมือเรื่องใบหน้าเรื่องอะไรนี้ของเราที่พี่น้องถ้าเรายืนยันว่าอัลลอฮ์ไม่เหมือนใครถ้าพี่น้องนมาดว่าหนึ่งวะลัมยะกุลละฮูกุฟูอันฮัดวะลัมยะกุลละฮูอามัดกี่ครั้งไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเสมอเหมือนอัลลอฮ์ท่านเคยเห็นอัลลอฮ์อ่านอายะนี้แล้วท่านก็จะรู้ ลาตุดริกุลอับซอรวะฮุวะยุดริกุลอับซอรอบูฮัสซันบอกว่าในเสือลิบานะไม่มีสายตาอะไรที่ยังถึงอัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์สายตาของเรายังถึงทุกสายตา ฉะนั้นแล้วพี่น้องในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะมันเป็นเรื่องโมเมเป็นเรื่องใส่ร้ายสลัฟทั้งนั้นโดยการเอารัฟอัตตัฟวีดเมื่อกี้อาบินอาลีฟินก็พูดถึงบอกว่าสลัฟนะเขาเงียบเขาไม่ให้ความหมาย สลัฟไม่ให้ความหมายได้ไงสลัฟเขาไม่ให้ความหมายหรอกเพราะสลัฟเขายืนยันว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีจริงมีมือจริง มีผ้าจริง มีพระพักตร์จริงนะแต่อย่างไรแบบไหนนั้นอัลลซีนยุมินูนบิลฆอยบอาจารย์ศรัทธาต่อสิ่งนี้ลี้ลับไหม หรือว่าอาจารย์อยากจะเห็นอัลลอฮ์ก่อน
ศรัทธาครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่ออาจารย์บอกว่า อาจารย์ศรัทธาต่อสิ่งที่ลี้ลับอัลลอฮ์นี่ยุมินุนเรื่องของเราเป็นเรื่องลับแล้วเรามาบอกว่าไงว่ามือเราสมควรแปลว่าอำนาจแปลว่าพลังนี่เขาแปลอยู่เนี่ยในเว็บไซต์ เขาแปลอยู่นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสด็จมาเขาแปลว่าอ๋อแต่ว่ามือเอาอามือแปลว่าภาคบุญภาคผลบุญมาคำสั่งมาถ้าเราจะเอายังไงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกฟีกุลิมาการเขาบอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่กับเราพวกเรานี่แหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้อยู่บนบัลลังก์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ประทับอยู่บนบัลลังก์แต่เราอยู่ในโลกนี่แหละนะถ้าพี่น้องให้ยังไงตอนนี้สรุปนะเอายังไงนะผมจะเล่าในเชิงว่าเป็นเรื่องให้เราฟังนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่กับเราทุกที่ฟีกุลิมาการอัลลอฮฺอยู่ทุกที่ และอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่บนบัลลังก์เอาละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงให้ภาพผลบุญลงมาจากบัลลังก์มาที่ท้องฟ้าโลกวิญญาณหนึ่งในสามคืน ยังไงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิงความร้อนมากขึ้นไปข้างบนเหรอ ยิงความร้อนมากไปบนในบัลลังก์ของเราแล้วเรามันก็ล่วงลงมาบนฟ้าจริงๆไอ้บนฟ้าโลกวิญญาณอะไรครับพี่น้องอะไรโมเมอะไร เป็นการโมเมอะไรนี่หรือมัซฮับของอาลีซุนนะห์ไลซะบิดาลิกไม่ใช่อาลีซุนนะห์มัซฮับนี้เป็นมัซฮับของอาลุลบิดะห์นะครับแต่ทีนี้ว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ผมขอพูดนะครับมีน้องอาลีฟินก็เปรียบเหมือนน้องชายผมคนหนึ่งเป็นมุสลิมเหมือนผมนะครับอินชาอัลลอฮ์แต่ทีนี้ว่าวิชาการก็พูดไปตามวิชาการเราจะไม่มีความโกรธเราจะต้องรู้ว่าอัลวะลาวัลบะเราะลิลลาห์โกรธเพื่ออัลลอฮ์และเกลียดเพื่ออัลลอฮ์รักเพื่ออัลลอฮ์ ผมรักอาลีฟินนะครับผมรักอาลีฟินรักเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแต่อยากให้อาลีฟินรู้ความจริงข้อเท็จจริงว่ามันมีอย่างไรนะครับอาลีฟินต้องศึกษาต้องรู้ว่าความหมายมันคืออะไรครับและถ้าพี่น้องครับยังไม่จบ ต่อไปนิดหนึ่ง ในเรื่องการจุลูสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนบัลลังก์เนี่ยมีริวายะห์อยู่มากมายนะพี่น้องนอกจากนี้นะครับอิหม่ามชาฟีได้รับรองท่านมุฮัมมัดบินอิสฮากอิหม่ามชาฟีบอกว่าคนคนนี้มีคนหนึ่งเนี่ยลายซาบิฮาลิลฮุรเราะอิลม์ ความเป็นไทยของพวกเราเนี่ยมันยังคงอยู่ตราบใดที่มีคนชื่อมุฮัมมัดบินอิสฮากอยู่ในโลกนี้ เห็นไหม ทีนี้อิหม่ามชาฟีคนรับรองเองในหนังสือตารีคบักดาดจุซที่1229228เปิดดูได้เลยนะฉะนั้นการรายงานจุลูสการเขาเรียกการประทับหรือการนั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนบัลลังก์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นประทับจริงแต่อย่างไรแบบไหน เรื่องอะไรเราอย่าไปแตะอย่าไปยุ่งเป็นเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่พวกอัชอารีชอบไปแตะไปยุ่งไปเปรียบอัลลอฮฺจะไปคิดอย่างนั้นแสดงว่าเราอัลลอฮฺมันเหมือนมนุษย์สิเราอัลลอฮฺไปเหมือนนั้นก็คุณเคยเห็นเหรอพวกอัลลอฮฺเหมือนมนุษย์ ให้พี่น้องอันตรายอันตรายนะที่ได้อันตรายฉะนั้นท่านพี่น้องนะครับตรงนี้ผมนี่อยากจะชี้แจงนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ อิหม่ามอัดดาร์อัลกุตนีได้กล่าวไว้ในกรของแกเรื่องนี้ว่าที่ผมจะพูดพี่น้องเนี่ยก็คือ ตะฮรีชหะดีษอิกอาดร็อบบิลอาลามีนลิรอซูลิลกะรีมในวันกิยามะฮ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอา ท่านนบีน่ะนั่งอยู่บนบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพร้อมกับพระองค์ เขาบอกว่าอิบนุตัยมียะห์มีคนเอารองเท้ามาตบหน้า อะไรเอารองเท้ามาตบหน้ามันพูดมันเหยียดมันหยามท่านพี่น้อง หะดีษต้นนี้เนี่ยนะครับมะกอมุลมะห์มูดเนี่ยเป็นริวายะห์ของท่านมุญาฮิดนะครับซึ่งรายงานโดยนะสายรายงานโดยของท่านไทยมุญาฮิดบินญะรีรซึ่งอิหม่ามอิบนุญะรีรอัตตับรีอัลอัชอะรีนะครับได้กล่าวไว้ในตัฟซีรของท่าน บอกว่าคำว่ามะกอมุลมะห์มูดเนี่ยริวายะห์ท่านมุญาฮิดกาลยะอดุฮูมะฮูอะลัลอัรชอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาท่านนบีนั่งกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์บนบัลลังก์ของพระองค์ ตัครีจุลหะดีษต่อไปนี้จะเป็นการตัครีจเขาเรียกว่าตรวจทานสายรายงานหะดีษว่ามันอยู่ในเกณฑ์ไหนระดับไหน นะ รอวาฮุอิบนุอบีอาซิมฟิสซุนนะห์ในหนังสือเล่มนี้นะครับพี่น้องอิบนุอบีอาซิมในหนังสือเล่มนี้จุซที่1แผ่นที่305อัลอาจุรีในหนังสืออัชริยะห์แผ่นที่4นะครับ1613อบูบักรคลาในหนังสืออัสซุนนะห์แผ่นที่